บทสาธยายธรรม เรื่อง กุกกุโรโววาทสูตร เมื่อความเพียรที่ผิดทางนำไปสู่ผลลัพธ์อันน่าสลดใจ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก คหบดีวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีศรัทธาในการแสวงหาหนทางที่ถูกต้องทุกท่าน ในโลกแห่งการปฏิบัตินั้น หลายครั้งที่เรามักจะชื่นชมในความเพียรพยายาม อันยิ่งยวดของผู้บำเพ็ญตบะ เราอาจรู้สึกทึ่งในการกระทำที่ยากจะหาผู้ใดทำได้เสมอเหมือน และมักจะด่วนสรุปไปว่า ความยากลำบากนั้นย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์อันประเสริฐอย่างแน่นอน แต่แท้จริงแล้ว ความเพียรที่ปราศจากปัญญาและความเห็นที่ถูกต้อง ก็เปรียบดังการพายเรืออย่างสุดกำลังในทะเลทราย ย่อมไม่สามารถนำพาผู้พายไปสู่จุดหมายใดได้เลย วันนี้อาตมาภาพจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นการเปิดเผยความจริงอันน่าสลดใจ ของการปฏิบัติที่ผิดทาง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงความสำคัญของสัมมาทิฏฐิอันเป็นแสงสว่างนำทางที่แท้จริง พระสูตรนี้มีชื่อว่า กุกกุโรวาทสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า กุกกุโรวาทสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า กุกกุระ หมายถึงสุนัข และคำว่า โอวาท หมายถึงคำสอน หรือในที่นี้หมายถึงเรื่องราวอันเนื่องมาจากการปฏิบัติวัตร เมื่อรวมกันแล้ว กุกกุโรวาทสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยคำสอนอันเนื่องมาจากการปฏิบัติวัตรเยี่ยงสุนัข หัวใจของพระสูตรนี้คือการชี้ให้เห็นถึงความจริงอันน่าพระพรึงกลัวว่า การบำเพ็ญวัตรปฏิบัติที่เลียนแบบพฤติกรรมของสัตว์เดรัจฉานนั้น แม้จะทำด้วยความตั้งใจและยากลำบากเพียงใด หากทำอย่างสมบูรณ์พร้อม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ การไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดนั้นนั่นเอง และที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น หากผู้ปฏิบัติยังมีความเห็นผิดว่า การกระทำเช่นนี้จะนำตนไปสู่สวรรค์หรือความเป็นเทวดา ความเห็นผิดนั้นเองจะกลายเป็นตัวฉุดรั้งให้เขาต้องไปสู่นรก หรือกำเนิดเดรัจฉานอย่างแน่นอน พระองค์จึงได้ทรงแสดงทางออกที่แท้จริง โดยการจำแนกกรรมออกเป็นสี่ประเภท เพื่อชี้ให้เห็นถึงกรรมอันเป็นไปเพื่อความสิ้นสุดแห่งกรรมโดยสิ้นเชิง เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณนิคมของชาวโกลิยะ ชื่อว่าลิทวสนะ ในครั้งนั้นมีนักบวชสองท่าน ผู้บำเพ็ญวัดปฏิบัติอันแปลกประหลาดได้เข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาค ท่านหนึ่งคือ ปุณณโกลิยบุตร ผู้ประพฤติวัดเยี่ยงโค และอีกท่านหนึ่งคือ เสนิยะอเจละ ผู้เป็นชีเปลือย และประพฤติวัดเยี่ยงสุนัข โดยท่านเสนิยะนั้นได้แสดงกริยาคุ้ยเขี่ยดุจสุนัข แล้วจึงนั่งลง ปุณณโกลิยบุตรได้เป็นผู้เปิดประเด็นขึ้นก่อน โดยทูลถามถึงอนาคตของท่านเสนิยะว่า การที่เขาสมาทานกุกุรวัตรหรือวัดของสุนัขอย่างสมบูรณ์มาเป็นเวลานานนี้ คติของเขาจะเป็นเช่นไร พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณา ได้ทรงพยายามห้ามปรามถึงสามครั้ง เพราะทรงทราบดีว่าคำตอบนั้นจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดใจแก่ผู้ฟัง แต่เมื่อปุณณะยังคงยืนยันที่จะถาม พระองค์จึงได้ทรงพยากรณ์ตามความเป็นจริงว่า ดูก่อนปุณณะ บุคคลผู้บำเพ็ญวัดของสุนัขอย่างบริบูรณ์ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข แต่ถ้าเขามีความเห็นผิดว่า วัดนี้จะนำไปสู่ความเป็นเทวดา เรากล่าวคติของผู้เห็นผิดว่ามีเพียงสองทาง คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน เมื่อทรงตรัสจบ ท่านเสนิยะก็ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เมื่อเห็นดังนั้น ท่านเสนิยะจึงได้ลุกขึ้นกราบทูลว่าที่ท่านร้องไห้นั้นไม่ใช่เพราะโกรธเคืองพระองค์ แต่เพราะเสียใจที่ตนได้หลงปฏิบัติในทางที่ผิดมาเนิ่นนาน จากนั้นท่านจึงได้ทูลกลับถึงอนาคตของท่านปุณณะ ผู้ปฏิบัติโควัตบ้าง ซึ่งพระองค์ก็ได้พยากรณ์ในทำนองเดียวกันว่า หากปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ก็ย่อมไปเกิดเป็นสหายของโค และหากมีความเห็นผิดก็ย่อมไปสู่นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน เมื่อได้ฟังดังนั้น ท่านปุณณะก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเช่นเดียวกัน บัดนั้นเอง เมื่อทิฏฐิอันผิดพลาดได้ถูกทำลายลงแล้ว ทั้งสองท่านก็ได้แสดงความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระปัญญาของพระพุทธองค์ และกราบทูลว่า พระองค์ย่อมทรงสามารถแสดงธรรมที่ทำให้พวกตนละวางการปฏิบัติที่ผิดพลาดนี้ได้ พระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงแสดงธรรมเรื่อง กรรมสี่ประการ อันเป็นทางออกจากวัฏฏะโดยสิ้นเชิง ประการแรกคือ กรรมดำมีวิบากดำ ได้แก่การกระทำชั่วทางกาย วาจา ใจ ที่นำไปสู่โลกอันมีแต่ความทุกข์ เหมือนเหล่าสัตว์นรก ประการที่สอง คือกรรมขาวมีวิบากขาว ได้แก่การกระทำดีทางกาย วาจา ใจ ที่นำไปสู่โลกอันมีแต่ความสุข เหมือนเหล่าเทพชั้นสุภกิณหะ ประการที่สามคือ กรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาว ได้แก่การทำกรรมดีและชั่วระคนกันไป ที่นำไปสู่โลกที่มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป เหมือนมนุษย์และเทวดาบางเหล่า และประการที่สุดอันเป็นที่สุด คือกรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นสุดกรรม ซึ่งก็คือเจตนาที่จะละกรรมทั้งสามประเภทแรกนั่นเอง นี่คือหนทางแห่งอริยมรรคที่จะนำผู้ปฏิบัติให้ก้าวพ้นไปจากวงจรแห่งกรรมโดยสิ้นเชิง เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้